ว้าวสีสันดอกไม้สดใสสวยงามมากเลยค่ะ ลิงก์นะ พี่ๆก็ไปตามกันได้ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น้องชอบมากเลยแหละ <laughs>
ไม่แก่
ค่ะมันมีแกะ โอ้ ไหนใครชอบว้าวก่อน ว้าว ว้าว เตียชอบไหมคะ ไหน
ไม่แก่
ค่ะมันมีแกะ ว้าวสีสันดอกไม้สดใสสวยงามมากเลยค่ะ เดียคะ What color is this?
Green.
<laughs> Yellow?
Yellow.
Yes, yellow. ไอตัวต่อนี้นะคะก็หาซื้อกันง่ายมาก เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะทุกคน ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะคะ ตัวต่อตัวนี้นะเขาเรียกว่าเป็นบล็อกตัวต่อดอกไม้แบบ DIY ใช่ไหม Garden Building เดีย Garden
Good.
ใกล้ละจริงๆแล้วตัวต่อบล็อกเนี่ยก็คือดีนะคะ อยากจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปลองหาซื้อมาแบบชุดเล็กเซตเล็กก็ได้ เขาจะมีหลายไซส์หลายขนาด ซึ่งแบบหลากหลายมาก มีเยอะมากในออนไลน์ แล้วไอ้ตัวต่อเนี้ยมันจะช่วยลูกเรายังไงสำหรับเดียเดียมองว่าสมาธิ เสริมสร้างจินตนาการให้น้อง imagination เนาะช่วงนี้เขาก็จะแบบเริ่มมีจินตนาการสำหรับตอนนี้เดย่าวัย1ขวบ9เดือนกับ 20 วันบวกๆใกล้จะ 10 เดือนแล้วแหละ ช่วงนี้เขาก็จะแบบอินกับการที่ได้เป็นเชฟ ได้เป็นคนสวน <laughs> จัดดอกไม้ ก็เลยมองว่าตัวของเล่นอันนี้จริงๆ ถ้าตามหน้ากล่องเนี่ยเขาจะบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กวัย 3 ขวบ แต่จริงๆไม่3ขวบก็สามารถซื้อเข้ามาเล่นได้นะคะ การจะซื้อของเล่นจะเลือกของเล่นมันต้องขึ้นอยู่กับตัว character ของเด็กอะ่ะ เพราะเด็กแต่ละบ้านอะไม่เหมือนกัน ความชอบ ความนิยม ค่ะเดี๋ยวไปเก็บนะลูกนะ ความสนใจของเด็กแต่ละคนเนี่ยก็คือไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะช่วยฝึกเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมือของเด็กได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีการแบบปักๆเสียบๆนะคะ ไปเก็บเองแล้ว เก่งมาก เอามาวางตรงนี้นะ มาวางตรงนี้ค่ะ <laughs> เดียก็จะชอบมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นการใช้เวลาระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกด้วย ดอกไม้ของเนี้ยเป็นยังไงคะ
ถูกไหม
โอ้ดอกไม้ เดย่าเล่นสนุกไหมคะ
ไม่ชมค่ะ
เล่นสนุกค่ะ แล้วมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่ง สำหรับเดียว่ามันก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาว่าจะแปะร้านค้าไว้ให้ใต้ลิงก์นะ พี่ๆก็ไปตามกันได้ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น้องชอบมากเลยแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าพ่อสนุกหรือว่าลูกสนุกหรือว่าแม่สนุกนะคะ ก็แต่เอาเป็นว่าก็คือเป็นของเล่นที่คุ้มค่ามากแล้วก็
มันไม่เก๋ มันไม่เก๋มันไม่เก๋
คุ้มค่าสำหรับพัฒนาการแน่นอนค่ะ ซึ่งน้องจะเล่นไปเรื่อยๆนะ จริงๆอาจจะมีว่าวันนี้อาจจะเบื่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเล่นใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถฆ่าเวลาแล้วก็ช่วยพัฒนาเรื่องทักษะจินตนาการแล้วก็กล้ามเนื้อมือของน้องได้ดีมากๆ อย่าลืมไปตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย คิส
หมด